พามาทำเมนูลาบแซ่บๆอีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นลาบหมูยอครับ ใส่หมูสับด้วยนะครับ ลาบนี้มีความแซ่บมากๆ จะกินกับข้าวสวย หรือจะกินกับข้าวเหนียว ก็ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ มาเริ่มกันเลยครับ เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ เราจะละลายให้ผงปรุงรสละลายเข้ากับน้ำให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสับลงไปรวนให้สุกเลยครับ น้ำก็จะมีความหวานนะครับคลุกคลิกคลุกคลิกเนี่ยแหละครับ แล้วหมูของเราก็จะมีรสมีชาติขึ้นมาครับ ในส่วนผสมทั้งหมดไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ เชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับเรารวนหมูสับให้สุกให้หมดเลยครับ
หอมอร่อยทุกจานกับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย
แล้วก็ตามด้วยหมูยอลงไปครับ
ทำให้ทุกคนหลงไหล
คลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ หมูยอเขาก็มีความสุกมาอยู่แล้วนะครับ
ความรักในอาหารคือหัวใจของเชฟจริงๆ
คราวนี้เดี๋ยวก็เริ่มปรุงรสชาติกันเลยนะครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่า
เริ่มด้วยน้ำปลาก่อนเลยนะครับ
ทำอาหารไทยสูตรโบราณหายาก ตั้งแต่
ตามต่อด้วยน้ำมะนาวครับ
ขนมหวาน
แล้วก็พริกจินดาแดงซอยครับ
หมอทุกวัน เชฟจอมหอมครัวสอนทำอาหาร
ใส่พริกป่นตามลงไปด้วยครับ
ไม่ต้อง
แล้วก็ข้าวคั่วครับ
รวม
หอมแขกหรือหอมแดงก็ได้นะครับ
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อย
ผักชีฝรั่งซอยเพิ่มกลิ่นลงไปครับ
รับรองไม่มีใครผ่าน
แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ
หวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล
ลองชิมรสชาติดูนะครับ ปรุงแต่งเพิ่มเติมได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ
ไม่มีวันลืม ข้าวหมดหมดทุกครั้งที่ทำตามเชฟจอม
กินเข้ากับผักกะหล่ำนะครับ แตงกวานะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว มีข้าวเหนียวร้อนๆนุ่มๆสักหน่อยนึงนะครับ หรือจะเป็นข้าวสวยก็เข้ากันดีมากๆเลยนะครับ กับเมนูนี้ครับ รสชาติก็จะมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานนะครับ ครบรสเลยทีเดียวครับเมนูนี้
อาหารไทยสูตรโบราณหายาก
แถมยังทำง่ายๆอีกต่างหากนะครับ ลองทำกันดูนะครับ คิดอะไรไม่ออกลองเมนูนี้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้เชฟด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับ